ค่ะสวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมสัมมนาทางบริษัท REI Software นะคะ ยินดีต้อนรับในการเข้าร่วมสัมมนา STAAD.Pro Mini Workshop ครั้งที่สองนะคะ ในช่วงแรกดาจะขอสรุปเนื้อหาคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าเราจะพูดถึง STAAD.Pro Mini Workshop ครั้งที่หนึ่งให้ลูกค้าฟังคร่าวๆก่อนค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของ STAAD.Pro Mini Workshop ครั้งที่สองนะคะ ค่ะอย่าเชิญรับฟังเลยค่ะ
สำหรับในงานสัมมนาวันนี้นะครับ ก็ส่วนหลักๆจะประกอบไปด้วย ห้า ส่วนนะครับ โดยส่วนแรกที่เป็น Introduction นี้นะครับ ก็จะมีการพูดถึงการสรุปในงานสัมมนาครั้งที่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ ก็จะเป็นการ อธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับที่จะสัมมนาในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเข้าเนื้อหาหลักนะครับ ก็คือใน part ที่สอง part ที่สามจะเป็นเกี่ยวกับ การทำโมเดลต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือส่วนของการใส่น้ำหนักเข้าไปแล้วก็เป็นการ วิเคราะห์นะครับ หลังจากนั้นก็จะนำไป ออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กที่โปรแกรม อาร์ ซี ดี ซี นะครับ ก็เป็นเป็นโปรแกรมที่ใช้งานต่อเนื่องกับโปรแกรม STAAD.Pro นะครับ และต่อจากนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการใช้งาน OpenSTAAD นะครับ ก็คือการเขียนโค้ดคำสั่ง ใน Microsoft Excel นะครับ เพื่อเหมือนเป็นการดึงข้อมูล หลังจากนั้นก็ จะเป็นการ แนะนำของ โปรแกรม แคท แซด ดับเบิลยู แคท นะครับ หลังจากนั้นช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการร่วมสนุกกับตอบคำถามกันนะครับ นะครับ ส่วนแรกนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสรุปเนื้อหาในงานสัมมนาครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นมินิเวิร์กช็อปครั้งที่หนึ่งที่เราได้เริ่มต้นเกี่ยวกับการทำ โมเดลลิ่งของอาคารที่เป็น low rise building นะครับ ส่วนของอาคาร low rise building ที่เราได้ทำมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอาคาร low rise building เก้า ชั้นนะครับ ก็คือที่เป็นการ ทำ โมเดลเสาคานพื้นผนังแล้วก็ shear wall นะครับ ก็สำหรับการสัมมนาครั้งที่แล้ว ถ้าใครที่พลาดไปสามารถติดตามได้ที่ทางเพจของ Facebook ของ REI Software ได้เลยนะครับ คือเหมือนกับเราได้อัปโหลดวิดีโอไปเรียบร้อยนะครับ สามารถไปตามดูย้อนหลังได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ที่เราเริ่มต้นโมเดลนะครับ ในส่วนของ part ที่หนึ่งก็คือเราเริ่มต้นจากการสร้าง node แล้วก็ เป็นการสร้างเส้นขึ้นมาเพื่อเป็นโครงของอาคารนะครับ หลังจากที่เรามีข้อมูลอาคารเป็นเส้นเรียบร้อยก็จะเป็นการใส่ property เข้าไปที่อาคารนะครับ ว่ามีลักษณะของรูปร่างของเสา รูปร่างของคานหรือก็ shear wall นะครับ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นการกำหนด material นะครับ ก็คือ ชนิดของคอนกรีตที่เราใส่เข้าไปในโมเดลอาคารนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการใส่ support นะครับ ก็คือในในการสัมมนาครั้งที่แล้วก็ส่วนของ Modeling Part ก็จะจบที่ตรงนี้นะครับ ก็คือการถึงการใส่ support ส่วน part ที่สองนะครับของการสัมมนาครั้งแรกนะครับ ก็เป็น part ของ OpenSTAAD ก็เป็นการเขียนคล้ายๆกับเขียนโค้ดนะครับ เพื่อให้โปรแกรม STAAD นะครับ สร้าง truss ขึ้นมาก็คือรูปแบบนี้นะครับ โดยการ โดยการสร้าง truss อันนี้นะครับก็คือเหมือนกับเราเริ่มต้นจากการมีสมการเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยครับพอตเป็นค่า node ค่าพิกัดของโครงสร้างออกมาก่อนนะครับ ก็คือจากรูปนี้จะเห็นว่าที่วงกลมนะครับ ก็คือตั้งเป็น node หมายเลขหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้นะครับ ก็คือ กระบวนการก็คือเริ่มต้นจากการพอตหมายเลข node ก่อน หลังจากนั้นก็เป็นการให้โปรแกรมนะครับลากเส้นเชื่อมระหว่าง node โดยที่ตอนที่ทำนะครับก็ทำทั้งที่เป็น bottom chord แล้วก็ top chord หลังจากนั้นก็เป็นการลากเส้นแนวทะแยงนะเพื่อทำออกมาเป็นรูปร่างของโครง truss ตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็คือหลังจากที่ทำโครง truss ออกมาแล้วก็ Copy ออกไปในทิศทางของแกน Z นะครับ จากรูปนี้ ก็จะเป็นคล้ายๆกับโกดังหรือว่าเป็นโครงหลังคาประมาณนี้นะครับ สำหรับในงานสัมมนาครั้งที่สองวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ มีสองส่วนเหมือนเดิมนะครับ part ต่อจาก part modeling นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์แล้วก็การออกแบบของ โมเดล low rise ที่เราทำไว้นะครับ ซึ่งหัวข้อหลักๆก็จะเป็นตามขั้นตอนการออกแบบทั่วไป เพราะตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการใส่น้ำหนักแล้วนะครับ ก็คือหลังจากนั้นก็จะเป็นการวิเคราะห์การดูผลของแรง แล้วก็ส่งข้อมูลเพื่อไป ออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กต่อนะครับ ในการใส่น้ำหนักหรือใส่แรงที่กระทำของโมเดลที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ก็คือหลักๆก็จะมี น้ำหนักที่เป็น self weight นะครับ ของน้ำหนักของอาคารเอง น้ำหนักที่เป็น live load นะครับ และก็น้ำหนักที่เป็นแรงลมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มน้ำหนักที่เป็นแรงแผ่นดินไหวเข้ามาด้วย ในครั้งนี้เราก็จะเป็นการสาธิตการนำเสนอที่เป็นน้ำหนักแผ่น แรงกระทำแผ่นดินไหวแบบที่เป็น time history นะครับ ก็คือเหมือนกับมีข้อมูลเวลาเทียบกับข้อมูลความเร่งของแผ่นดินไหวนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลไฟล์แล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยอ่านข้อมูลความเร่งกับข้อมูลเวลา แล้วก็วิเคราะห์ผลออกมานะครับ หลังจากที่เราใส่แรงใส่น้ำหนักเรียบร้อย ก็จะเป็นการใส่คำสั่งเพื่อให้โปรแกรมทำการวิเคราะห์ข้อมูลออกมานะครับ ก็จะมีการแสดงผลของ แรงเฉือน แรงที่ตำแหน่งต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำข้อมูลตรงนี้นะครับไปออกแบบต่อ ส่วนที่เราจะนำ ข้อมูลนี้ไปใช้ในการออกแบบต่อนะครับ ก็หลักๆจะมีส่วนของพื้นนะครับ ส่วนของพื้นที่ก็คือเป็นเป็น slab design นี้นะครับ เราจะส่ง ข้อมูลการวิเคราะห์ของโปรแกรม STAAD นะครับ ก็คือเพื่อไปยังอีกโปรแกรมหนึ่งที่เชื่อมต่อกับโปรแกรม STAAD Pro ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม อาร์ ซี ดี ซี นะครับ หรือเป็นเกี่ยวกับ Concrete Design เพื่อไปออกแบบพื้นคอนกรีต แล้วก็มีเกี่ยวกับการออกแบบคานนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับ Column and Shear Wall Design นะครับ ก็คือในส่วนนี้จะ อยู่ด้วยกันนะครับ หลังจากนั้น หลังจากที่จบ part แรกนะครับ ก็คือ part ของ Modeling มันก็เป็น Analysis อะไรเรียบร้อย อีก part หนึ่งจะเป็นส่วนของการใช้งาน OpenSTAAD ต่อนะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะไม่ได้ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ คือครั้งที่แล้วเราเป็นการเขียนโค้ดในในโปรแกรม STAAD Pro นะครับ ในคำสั่ง Macro แต่ว่าในครั้งนี้จะเป็นการเขียนโค้ดใน Microsoft Excel นะครับ เพื่อทำการ ลิงก์ข้อมูลนะครับ หรือเป็นการดึงข้อมูลจาก โปรแกรม STAAD Pro เพื่อนำมาใช้งานใน Microsoft Excel ได้เลยนะครับ ก็คืออย่างยกตัวอย่างรูปนี้นะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์โครงสร้างเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี แรงที่ตำแหน่งต่างๆ จากในรูปนี้ก็จะเป็นแรงที่เป็น reaction นะครับ ก็จะมีชี้เข้าไปที่ node แต่ละ node หรือว่าส่วนอื่นๆนะครับที่เราสามารถดูข้อมูลของแรงได้ที่ได้จากการวิเคราะห์โมเดลนะครับ จากรูปนี้ที่เป็นไฮไลท์สีแดงด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับแรงใน member นะครับ หรือในชิ้นส่วนก็คือมีรายละเอียดที่เป็นเกี่ยวกับแรงในแกน x แกน y แกน z หรือเป็นโมเมนต์นะครับ ก็คือจากข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้นะครับ เราสามารถ ดึงข้อมูลนี้เข้ามาใช้ในงานใน Excel ได้เลยนะ ก็คือเหมือนกับ เราเขียนโค้ดคำสั่งเข้าไป แล้วก็ดึงข้อมูลนี้โดยตรงเข้ามาใช้งานใน Excel นะครับ ก็คือในกรณีที่มีบางท่านได้ทำการเขียนโปรแกรมหรือเขียน สูตรการออกแบบไว้ใน Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ เราก็สามารถดึงข้อมูลแรงต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้งานใน Excel ได้เลยเพื่อนำไปออกแบบต่อนะครับ โดยที่หน้าตาของการเขียน โค้ดในวันนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่ เราใช้งานใน Microsoft Excel ก็ Microsoft Excel เนี่ยจะเปิดหน้าต่างการเขียนโค้ดที่ลิงก์กับ Microsoft Visual Basic นี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียนโค้ด สาธิตการเขียนโค้ดในหน้าตาประมาณนี้นะเข้าไปที่ปุ่มคำสั่งของ Excel นะครับ ในส่วนของข้อมูลที่เราจะใช้นะครับ หรือเป็นเกี่ยวกับคำสั่งโค้ดที่จะนำมาเขียนใน Excel ก็คือจะมีข้อมูลรายละเอียดอยู่ใน OpenStack Document ตรงนี้นะ ก็คือมีอธิบายคำสั่งที่เราจะใช้งานได้ในส่วนต่างๆนะครับ ก็สำหรับรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ เนื้อหาคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนนี้อยากได้ขอคั่นเวลานิดนึงนะคะ ของเราตอนนี้คือก็จะมีนำเสนอขายนะคะ หนังสือของ STAAD Pro Training Advanced ก็ STAAD Pro Training Basic นะคะ ซึ่งดาก็เสนอขายทางใน Facebook แล้วก็ Line Shop นะคะ ผลตอบรับก็คือค่อนข้างดีเลย เพราะลูกค้าก็เข้ามาสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาใน แอส ไอ ไอ Software นะคะ มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเชิญรับฟังช่วงต่อไปเลยค่ะ